สวัสดีค่ะก็อยู่กับช่อง Primmer and Friend นะคะ วันนี้มีแขกรับเชิญ วันนี้แขกรับเชิญ นี่คือ แขกรับเชิญ เราจะมาทำคลิป เอ่อทำทำตามแขกรับเชิญ คนคนดูอาจจะไม่รู้ว่าคนนี้คือใครนะคะ คนนี้ชื่อว่าบูมบีมเนี่ยทำตัวสิ
ใช่
บูมบีม แล้วมีแขกรับเชิญคนหนึ่งนะคะ คนนี้กำลังกินน้ำอย่างสบายใจค่ะ อ่ะ
อืมอืมอืม
ชื่อว่าอะไรชื่อว่าอะไร
ต้นไผ่ค่ะ
ต้นไผ่ปะต้นไผ่นะคะ เราก็จะเริ่มเลยนั่นแหละค่ะ อ่ะทำสิ
อะไร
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 มาเรียกต้นไผ่
มาเร็วต้นไผ่
เลย
เมื่อกี้พูดอะไร
พูดเรื่องอะไรอ่ะ
พูดเรื่องอะไรอ่ะ
พูดเรื่องอะไรล่ะ เร็วๆดิบอกมา
พูดเรื่องอะไรล่ะ เร็วๆบอกมาดิ
จะพูดอะไร
พูดอะไรพูดอะไร
พูดอะไรล่ะ
พูดอะไรล่ะ เดี๋ยวพูดอะไรล่ะ
แล้วจะให้เราพูดอะไรล่ะ
แล้วจะให้เราพูดอะไรล่ะ
โหลเธอมึงพูดตามอะไรเนี่ย
ออก
เฮ้ยรถมารถมารถ
อะไรเนี่ยรถมารถมารถมา โอ๊ย
แล้วเราไปเดินตรงนู้นไหม
เดี๋ยวเราไปเดินตรงนู้นไหม
โอ้ยจะพูดตามกันไปถึงไหนเนี่ย
แล้วจะพูดตามกันไปถึงไหนอะ
อ้าวไปไหน
เล่นอะไรอยู่ล่ะ
พวกนี้มันเล่นการบัดดี้ไฟไง
ก็พวกนี้มันเล่นการบัดดี้ไฟไง
ก็ใช่ไงมันเล่นบัดดี้ไฟ
ก็ไม่ใช่มันเล่นบัดดี้ไฟ
กูหา
ก็เหมือนของที่ไหนไง
ไม่ได้ไง
สีหน้า
นี่นี่เพื่อนผู้ชายเรานะคะ คือ บ้องค่ะ ติ๊งบ้องค่ะกองกระเป๋าเพื่อนเพื่อนเรา
นี่คือกองกระเป๋าของเพื่อนเรา
เออ
เออ
เอ๊ะบอลบุกลูกบอลบุก
ลูกบอม
น้องเตะต่อ ไปกันเถอะ เราไปลุยกันเลย ได้พูดตามดิ
เฮ้ย เราไปลุยกันเลย
ผมไม่ต้องพูดตามแล้วไม่ต้องพูดตาม ก็ให้เดินตามก็พอนะ เราไปเดินไหนอีก
เราไปเดินไหนดีอ่ะ
อืม
อืม
เออไปไปตรงนั้นดิไปข้างในอ่ะ
เอาไปตรงนั้นสิเดินข้างในอ่ะ
เอ้ยเขายังไม่นะเขายังไม่เลิก
เขายังไม่เลิกเรียนเลยเขาไม่เลิกเรียน
เริ่มมืด
เราก็จะตามไปเรื่อยๆนะคะ
อะไรพูดเลย มีคนไปฝั่งนู้นดีกว่า
ไปทางนี้กว่า
คุณครูมาแล้ว
สวัสดีค่ะ เสียงเปียโนนะคะที่นี่
ที่โดนครูใช้ ไม่อยู่
ไม่อยู่แล้วเราเดินมาบอก
เงียบๆไปก่อนเผื่อครูเข้าห้องน้ำอยู่ไง
ครูอาจจะเข้าห้องน้ำอยู่นะคะทุกคนเงียบๆนะคะ เฮ้ยเราก็จะมาโผล่ตรงเดิมนะคะ
เหนื่อย
โอ้ยเหนื่อยค่ะ
ถังขยะเหม็นไปดูมุมที่สวยที่สุดไหม
ค่ะ จะไปเดี๋ยวเราจะพาไปดู มุมที่สวยที่สุดไปกันเลย
ได้ตามบ้านกันไป
นี่คือ สถานที่สวยค่ะ
โอ้โห นี่สวย สวยมาก
นั่นแหละค่ะก็ เราก็ ขอ
เหนื่อยเหนื่อย
ลาเพียงแค่แค่เท่านี้ค่ะอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งด้วยค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายแล้ว